สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube สุรัตน์ขุดโคกหนองนาครับผม กับการทำการวันที่3ของพวกเราครับหน่วยที่1สุรัตน์รถขุดโคกหนองนาครับ กับอาจารย์เจตครับผม เมื่อวานติดธุระครับให้อาจารย์ปลั๊กบรรเลงไปก่อน รูปทรงอาจจะไม่เป๊ะเท่าที่ควร ตัวนี้ผัวเข้ามาแล้วครับผมนี่คือ ประจำการแล้วครับ มาถึงก็ลุยเลยครับผม พวดพลาดพวดพลาดนี่ครับคือฝีมือครับผมเนาะ นี่ฮะ ไม่มีปัญหาครับ วันนี้จบก่อนเที่ยงแน่นอนครับบ่อนี้แล้วก็ไปทำการบ่อที่2ของพวกเราครับเนาะ บรรยากาศก็เหมือนนี้ฮะดูฟ้าฝนอึมครึมเหลือเกินครับวันนี้ ไม่แน่อาจจะฝนตกครับ พวกเราก็เร่งๆกันทำงานครับช่วงนี้เนาะ กับทีมงานของพวกเราสุรัตน์ขุดโคกหนองนาครับ ดูฝีมืออาจารย์เจตครับ หมุนติ้วติ้วติ้วเลยครับผม นี่ฮะ ฝีมือเหลือๆครับ กับทีมงานของเราคนนี้ครับ แปลงนี้พิกัดที่บ้านสูเอ้ยช่วยครับขอโทษนะครับ แปลงนี้พิกัดที่บ้านจะเนียงครับตำบลสูงเนินอำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์ครับผม เป็นแปลงของท่าน อริยศักดิ์ครับผมเนาะในโมเดล3ไร่ แล้วก็บ่อ2บ่อครับผม ที่เห็นอยู่นี่เป็นบ่อที่1ครับผมเป็นบ่อแรกครับ บ่อแรกของเราครับ นี่ฮะ ดูความคล่องตัวครับผมเนาะ เมื่อวานอาจารย์ปลั๊กก็จะเริ่มจะคล่องแล้วครับ ช่วงเช้าๆก็เก่งๆกังๆแต่ช่วงเย็นก็ถือว่าโอเคละ แต่ว่านี่คือเมียของเขาเองครับเนาะอาจารย์เจตครับ ดูการดึงดินครับผม แล้วก็การสวิงครับและการคายดินครับ นี่ฮะ นิ่มมากครับ ช่วงนี้ก็ น่าจะเป็นเรื่องของฝนฟ้าอากาศครับจะเป็นอุปสรรคของพวกเราครับเพราะฝนตกทุกวันอยู่ครับแต่ว่าเห็นว่าจะมาหนักครับ วันนี้กับวันพรุ่งนี้ครับน่าจะมาหนักครับผมเลยก็ต้องเร่งครับผมเนาะเพื่อที่จะให้งานผ่านไปได้เร็วที่สุดครับผม เรายังมีอีก5แปลงครับของสูงเนินที่ยังไม่ได้ขุดเลยครับผม ปัญหาหลายตัวเลยครับเรื่องของปัญหาหน้างานเราครับ เราพยายามรีบเร่งตรงนี้ให้เร็วที่สุดครับผมเนาะ เร่งงานตรงนี้ให้เร็วที่สุดครับ นี่ วันนี้ไม่รอดแน่ๆครับผมเรื่องฝนเนี่ยครับว่ามาแน่ๆนอนแน่นอนแน่นอน วันนี้ทีมของเราหน่วยที่2อาจารย์ปอนและอาจารย์ไมค์น่าจะจบครับผมเพราะว่าตรงนั้นคือเป็นที่รับน้ำเนาะพยายามเร่งแต่เช้าแล้ววันนี้บอกน้องว่า เมื่อวานก็คลองไส้ไก่ก็เสร็จไปเส้นหนึ่งครับเหลืออีกเส้นหนึ่งครับ น่าจะช่วงบ่ายๆหรือเย็นๆนี้ก็เอาให้จบครับ เช็คให้จบจะได้ทำการย้ายครับผมเนาะ พวกเราก็ ช่วงนี้ทำงานรีบเร่งกับ อะไรฮะ เรื่องของฝนฟ้าอากาศครับเรื่องของ ธรรมชาติครับเนาะถึงเวลาที่จะต้องตกแล้วครับ ถึงจะต้องมาครับไม่มาไม่ได้ครับ ถ้าช่วงนี้ไม่มาแล้วคือจบครับข้าวปลาไม่ได้กินครับ ทริปนี้เลยพาเพื่อนๆมาชม ผลงานของหน่วยที่หนึ่งของเรา อาจารย์เจ็ดเรซซิ่งครับอาจารย์เจ็ดสายจก กับทีมงานสุรัตน์รถขุดโคกหนองนา กับบ่อที่1ความลึกที่6 เมตรครับ รูปแบบบ่อน่าจะเป็นบล็อกโครี่เขาว่าอย่างนั้นเนาะไงเนาะชื่อฝรั่งบล็อกโครี่เป็นยังไงก็ไม่รู้หรอก แต่ว่าตามเขาว่าเป็นบล็อกโครี่ครับ นี่ฮะ ก็จะเป็นอย่างเงี้ย ความลาดเอียง45องศาครับความลึกที่1.50 เมตรครับผมแล้วก็ดึงเบลมาที่2 เมตรครับแล้วลงไปอีกที่4.50 เมตรครับ ถึงจุด ข้างล่างสุดก็คือจุดดิน ที่ต่ำสุดที่ชี้ครับตอนนี้น้ำซึมหมอนิดนึงแล้วครับเนาะจากนี้มาที่ผมยืนก็จะเป็นที่ความลึกที่6 เมตรครับผม แต่มี2ตะพักครับ ท่านเจ้าของแปลงบอกว่าอยากได้แค่3 เมตรครับแต่ว่าเราทำให้ไม่ได้ครับเพราะว่าเราต้องขุดตามแบบครับ ถ้าไม่ได้ตามแบบตามลึกตามที่ทางช่างออกแบบมาเราก็ งานไม่ผ่านครับส่งงานไม่ได้ครับเราก็ต้องเอาตามแบบแล้วเนาะ ก็แต่เจ้าของแปลงครับบอกว่าท่านมีโซลาร์เซลล์ครับ ที่จะสูบลงมาได้ตลอดครับแต่ว่า เราทำงานก็ต้อง รูปแบบเป็นหลักครับเพราะมันเป็นงานหลวงครับผมเนาะงานของพัฒนาชุมชนที่ออกแบบโดยนายช่างอบตครับ เราต้องทำให้ได้ครับผมเนาะทำให้ได้ตามแบบตามขนาดครับรูปร่างที่ ตรงตามที่เขาเขียนมาครับเนาะที่ออกแบบมา นี่ฮะดูฝีมือครับนิ่งขนาดไหนครับการลูบคันครับ การลูบแต่งขอบบ่อนี่คือจะนิ่งมากครับมือนิ่งครับ นี่ฮะ ธรรมดาครับเนาะจับทุกวันบี้ทุกวันขยี้หัวมันทุกวันครับ ขยี้หัว control ทุกวันครับ ขยี้หัว control ทุกวันครับ นี่ control ซ้ายขวา มือทั้งสองข้างไม่ได้ว่างครับต้องขยี้ทั้งสองข้างครับ นี่ก็เรียกว่า ฝีมือในการทำงาน ของพวกเราก็อาจารย์เจตแล้วครับมือหนึ่งของทีมงานสำหรับขุดโคกหนองนาครับหน่วยที่1ครับแล้วก็อาจารย์ปอน สายจกครับ ก็มือหนึ่งเหมือนกันนะครับแต่ว่าอยู่หน่วยที่2ครับผม ครับอาจารย์ไม้ก็มือหนึ่งเหมือนกันครับอาจารย์ไม้สายลูกครับ อยู่หน่วยที่2เหมือนกันครับ เป็นคนดูแลเรื่องของความสะอาดความสวยงาม คนที่เก็บงานครับตกแต่งเก็บงานเคลียริ่งครับอาจารย์ไม้สายลูกนี่คือจะขั้นเทพเลยครับผมเนาะ ละเอียดอ่อนมากครับอาจารย์ไม้ นี่ฮะดูฝีมือครับผมเนาะการลูบการแต่งขอบสระขอบบ่อแล้วก็รูปร่างให้มันสะอาดสะอ้านใช้ ปุงกีครับผมเนาะ ของเราไม่มีคันอย่างนี้ขุดคือไม่ได้ใส่ปีกครับ การใส่ปีกก็มันก็ดีอย่างเสียอย่างครับเนาะ ถ้าเจอดินดานก็ไปไม่รอดครับ แต่ถ้าดินร่วนปนทรายใส่ปีกก็สวยงามครับ แต่อาจารย์ปีกบอกว่าอาจารย์เจตว่าเกะกะแล้วเลยไม่ได้ใส่ เพราะว่าใช้อย่างนี้ก็คล่องตัวดี เพราะน้องมีทักษะในการรูดการคลำฝีมือโอเค นี่ฮะ แล้วก็ต้องขอบคุณเจ้าของแปลงครับพี่อริยศักดิ์ครับหรือพี่บีครับที่ดูแล ทีมงานของพวกเราที่เดียน้องๆเรื่องอาหารการกินครับผมเนาะดูแลอย่างดีเลยครับผม ท่านถือว่า โอเคครับเรื่องของการออกแบบแล้วก็มองภาพออกเรื่องของการทำโคกหนองนาเขาก็ให้คำปรึกษาเราแล้วก็เดินมาคุยกับเราตลอดให้เรื่องของการ ขุดอย่างนั้นอย่างนี้ครับไปตรงนั้นตรงนี้เขาก็บอกเราทุกอย่างครับดีแล้วครับอย่างนี้เราจะสบายใจในการทำงานครัวเรือนพอใจเราก็พอใจด้วยแหละครับเนาะ ก็ฝากผลงานสุรัตน์รถขุดโคกหนองนาไว้ด้วยครับเนาะทีมงานรถขุดโคกหนองนามืออาชีพครับเราเป็นอาชีพเราก็ต้องเรียกว่ามืออาชีพครับกับทีมงานน้องๆเด็กๆครับที่มีประสบการณ์ในการขุดโคกหนองนา แต่งโคกหนองนาออกมาสวยงามครับเนี่ยดูพื้นที่สวยงามดูสะอาดสะอ้านครับอันนี้ยังไม่รีดเต็มที่ครับเรายังไม่แต่งคันเนาะ ถ้าแต่งคันแต่งสรุปขึ้นมาก็จะดูสวยสดงดงามครับ อันนี้ยังดูแบบหยาบๆดูแบบ ยังไม่ทำอะไรครับเนาะกดเลยเป็นรูปร่างบอกไปก่อนครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ทีมงานด้วยนะครับเนาะให้กำลังใจน้องๆครับการทำ YouTube แล้วก็กำลังใจน้องๆ ที่ทำงานครับเนาะ คลิปนี้ขออนุญาตจบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ